บทสวดที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อัทโขจตุนนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกาธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัญจะปัญเจกะกะคาถาภาเสยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวา ปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อัตตละหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอาปาราชิตสังคันติ อัทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังกังสุ สาระถีวะเนตานิคะเหตวาอินลิยานิ ลักขันติปันทิตาติ อัทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปลีขังอินทขีลัง โอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังจรนังคตาคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิง ปหายามนุสังเทหัง เทวกายังปาลิปูเรสันตีติ อัทโขภควตาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปลามาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหัง เอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตะปะลา ปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยถาปิไมหัง เอตะละหิอาจิกขิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตตายิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิตัง สุนาถะสาธุกังมะมะนะสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัม ภันเตติโขเตภิกขู ภะคะวะโตปัจจโสสุง ภะคะวาเอตะทะโวจะ สีโลกมนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา จะตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหวะสัตตีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนมลาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปามะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาละตุละหุยานังอมนุสสานะ สานาทัสนัง อเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอาถะสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ มัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุตตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิติยสามิคิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยะขากูมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังสสหัสสาเหวตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง พินโยนางสตะสหัสสังยะขานังปุริยุปุปะริยุลุปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิจัสสะพะหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปสาสติ กุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปัญฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปุริมะทิสังรา ทิสังทัตตรัตโถทิทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจรุจัตุโลทิสา ทัตทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเตนถุเวเทนถุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปมัญโยจะเทวตุ เทวสูโตจะมาตาลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโน ชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสา เอเตจัญเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพาลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคัสสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายาสาเตวนามัชฌปัตตา จิตตสุปนาอิติเตสะนามัง อภายันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหายันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราชิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิมาอสุราทานะคะทานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปาหา ลาโทนะมุจีสหะ สตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโลจนามกา สันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สหโยธานิพันต พัทพันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมา โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยะมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวะสะ อาวาสุนังวาสโอเศโธสักกาโคปาคาปุรินโททะเสเตสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะ อลิถาทกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวะวสเนสิโน ทัสเสเตสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมาทามหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาลา หาละคะชามิสกาจะยะสัสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติอาคูอัฏฐาคูปะละนิมมิตาทัสเสเตทัสเสเตสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทัสสิสาสหะ ปวุฒชาติมังคีลังโอคตินะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสลัมมะโลกานังมหาลัมมาพิติทัตติ อุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยสัสสิโส ทเสถะอิสลาอาคูปันเจกะ วะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสลัมมะเก มาละเนมาละเสนาอภิกามาปัญจกัส กันหัสสามันทิยัง เอถะคันหัตถะพันธถะลาเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมหัจจะสลังกตวานะเพละวัง ยถาปาวุสโกเมโคฐานายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัติสังพุทโธอสยังวันเส ตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวาจักจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัปอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ